สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ <laughs> ในที่สุดก็มาแล้ว
Of course.
ฮาโคโบโปตุนเต
Who else can do it but me?
สุดหล่อฮาโคโบครับ ตามล่าอยู่หลายเมือง โอ้กว่าจะมาเจอ ดูประวัติสักเล็กน้อยนะครับฮาโคโบโปตุนเตเป็น พ่อค้าขายแร่ธาตุนะครับ ก็เป็นผู้ดี
Of course.
ของสเปนนะ
Who else can do it but me?
ครับ มีรูปร่างหน้าตาแมนๆหล่อๆ <laughs> มีความสามารถโดดเด่น แต่ก็ชอบโอ้อวดและทำให้ผู้อื่นไม่พอใจด้วยความหลงตัวเองของตน ครอบครัวของเขาแนะนำให้เขาไปที่วัง แต่ด้วยทัศนคติของเขาทำให้เขาเสียโอกาสไป
Of course. Who else can do it but me?
แล้วก็ กำลังมองหา บุคคลที่มีทักษะที่จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ ดูสิ พอสายพ่อค้านะครับสายแร่ธาตุ ภาษาสเปนเลเวล 4 ดูเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เป็น หลักนี่ก็คือ
I'm combing my hair.
ชนเรือ
Can't you see?
เพิ่มพลังป้องกันการชนเรือ นี่ก็ขายพวกก้อนแร่นะครับมีจำนวนเพิ่มขึ้น เพิ่มโอกาสที่จะเกิด critical ในการชนเรือขึ้นมานะครับ
I'm combing my hair. Can't you see?
เวลาซื้อ พวกก้อนแร่ก็ได้ลดราคาลง 1% Job Effect เดี๋ยว skin ดีไม่ดี <laughs> ประจำตัว เพิ่ม surcharge ในการขาย พวกจิวเวลรี่ลง จิวเวลรี่ เพิ่มขึ้น 0.4% นะครับ
I'm combing my hair. Can't you see?
อันนี้ไม่ดีด้วยนะ ลดการป้องกัน quarreling ลง 0.3 ไม่เป็นไร มีไอ ของมาแก้ไอ item อัตโนมัติอยู่แล้ว นี่แหละ นี่แหละ มีโอกาสกระทำได้อีกครั้งหนึ่งครับ Site of Opportunity
I'm combing my hair. Can't you see?
กระทำได้ 2 ครั้งนะครับ นี่แหละ นี่แหละ พ่อค้าก็จะมี ทำอะไรได้2ครั้งเนี่ย ติดเรือไว้ดีมากๆเลย จะตีก็ตีได้2ครั้งเลย แล้วก็ เพิ่มจำนวนก้อนแร่ขึ้นมา 5.6%
I'm combing my hair. Can't you see?
อันนี้เลเวล 90 ครับ ไม่สนใจ ความเสียหายจากการถูกฟันดาบนะครับ นี่ เลเวล 90 เวลาขายก้อนแร่ได้ราคาดีขึ้น overcharge 1% ถ้าเราทำ
Of course. Who else can do it but me?
potential นะครับ โปรโมทให้มันเต็ม ก็จะได้ ตัวนี้เป็น เพิ่มปริมาณสินค้าประเภท craft ขึ้นมา 13% เวลาขายพวกปศุสัตว์ได้กำไร ได้ราคาดีขึ้น 2.5% นี่
Of course. Who else can do it but me?
ยุทธนาวีเพิ่มพลังการชนเรือเลเวล1นี่ก็4 skill เลเวล1ตัวต่อตัวก็ จบกันดิวได้เลยชิงหนี
Of course. Who else can do it but me?
<laughs> เดี๋ยวดูเต็ม ตัวเดี๋ยวดูเต็มตัวเต็มตัวเต็ม ตัวเต็มตัวสุดหล่อต้อง
Not only are you dirty, but tacky as well.
ดูเต็มตัว เสียงพูด
Not only are you dirty, but tacky as well.
เสียงสลอเลยเนี่ยเอาเปิดเสยผมเสยผม <laughs> นี่ ผมทำสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาจ้างกันเลยเดี๋ยวนิดนึง
I'm combing my hair. Can't you see?
<laughs> กี่ลืม
Not only are you dirty, but tacky as well.
relation mate ที่เราจะต้อง มาเจอฮาโคโบสุดหล่อนี้ ตามรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็ฮาโคโบนี่เขาอยู่เมืองไหนเนี่ยโอ
Of course.
้
Who else can do it but me?
1 2 3 4 5 6 7 8 8 เมืองตามนี้เลยนะครับ พอร์ตลามา ออกเคน แกลนี่มันจะอยู่ทางโคโลกเลย <laughs> นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ข้างบนเหนือเลยต้องมีพลังฝ่าน้ำแข็งไปถึงนะโอ้ บาร์เซโลนาลิสบอน
Of course.
มาลากา
Who else can do it but me?
ซานโตโด มิงโกเซเวีย เซเวียแล้วก็ วาเลนเซีย โอ้มีตั้งหลายเมือง แต่ mate มี4คนนะครับหาจนครบแล้วจึงจะได้สุดหล่อคาโบ อ่ะมาจ้างกันแล้ว เอาเลย
Of course.
36 ล้านเริ่มเลยเย่เย่เย
Who else can do it but you now, sir?
่
Greatest man in the world.
โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าจะตามล่าจนเจอ ขอบคุณติดตามรับชมมีโอกาส อะไรน่าสนใจก็มาเล่นให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ